เออทำไมคนถึงจะไม่ยอมรับล่ะ ไปไปลำบ้านเจ้าภาพหาลางบ้านนั่น <coughs> เจ้าภาพเอาเงินมาจ่ายโอ้หมอลำมีแต่กะเทยหมอลำมีแต่กะเทยพระเอกเป็นกะเทยบ่ล่ะผู้นั้นเป็นกะเทยบ่ล่ะผู้นี้เป็นกะเทยบ่ล่ะซึ่งมันเฮ็ดให้เป็นคำที่นกรู้สึก เจ็บ เจ็บปวดเด้พี่น้อง เจ็บปวดในที่นี้คือ เรารู้สึกรู้ตนคนรอบข้างเจ้าของที่ ที่เขามีความสามารถที่เขาก็เป็นคนคือกัน แต่ว่ามองอีกแบบหนึ่งนะครับถึงมองเป็นเป็นแปลกเป็นเรื่องตลกนะครับจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ ผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่นด้วยตัวเองเล่นเองเลยนะครับ เอาแต่เอาแต่คนเหล่านั้นจะไม่ยอมรับนะครับ เพราะว่ามันเป็นความตั้งใจที่ผมอยาก แล้วก็คิดว่าหลายๆคนอาจจะรักเพศที่สามมากขึ้นก็ได้ เพราะว่าทุกคนก็เป็นคนเหมือนกัน คนคือกันมีความสามารถคือกันบ่ได้ต่างจากผู้หญิงผู้ชาย ผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่นนะครับ รุ่นบทลูกจ๋า มีบทมีบาททุกคนครับ แต่ว่าเราสิเอาไปหนักเด็กน้อยบ่ได้ เอาไปหนักลูกหนักเต้าก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าเขาเป็นวัยที่ต้องพักผ่อนนะครับ เป็นวัยที่ต้องพักผ่อนต้องห่าลางมื้อเขาหลับจั่งซี้ก็บ่อยากปลุกเขาขึ้นเดะ เพราะว่าอยากให้เขานอนซี้พี่น้องนะครับ อันนี้อยากให้พี่น้องเข้าใจอยู่ดอกบางมื้อ เอ้า อ้ายบ่บ่ได้ขึ้นบ่ฉากนี้บทนี้ อ่า เขามีเขามีเรียนพิเศษ เขามีหยังจั่งซี้ก็อาจจะอาจจะบ่ได้ขึ้นนะครับ เพศไหนก็มีค่าในตัวเอง ใช่ครับ สวัสดีครับ ดูจากบาห์เรนป๊าดพี่น้องบาห์เรนจริงๆรอแต่ขอบคุณครับ บรรยากาศดีมากค่ะ เอกเอ้ยตื่นตื่นแล้วสันพิลมว่า
นอนค่ะตั้งแต่วันที่
สาวแวมไพร์เราเหงา <laughs>
นอนค่ะ
สาวแวมไพร์เราเหงาตัวพี่น้อง พักผ่อนหลาย ๆ จ้า รอผลงานที่ชลบุรีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณดาวทุก ๆ ดวงด้วยนะครับสวัสดีครับ ลูกชายสวัสดีครับ